สวัสดีค่ะนี่ค่ะวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันค่ะ เราจะเรียนวิชาภาษาจีนค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่第三课是反义词ค่ะ วันนี้นะคะบทที่สามนะคะ ที่เราจะเรียนก็คือเกี่ยวกับคำตรงกันข้ามนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะคำศัพท์คำแรกในวันนี้นะคะ请大家跟老师读ให้เด็กๆทุกคนอ่านตามคุณครูนะคะคำศัพท์คำนี้ค่ะอ่านว่าต้าต้าต้าแปลว่าใหญ่นั่นเองค่ะจ่ายชัวอีเปียนนะคะคำว่าใหญ่ในภาษาจีนค่ะ ให้เด็กๆทำมือแบบนี้นะคะ ใหญ่นะคะ เราพูดว่าต้าต้าต้าแปลว่าใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำตรงกันข้ามนะคะ กับคำว่าใหญ่นะคะ ก็คือคำว่าเล็กนั่นเองค่ะ เล็กในภาษาจีนนะคะ คือคำนี้ค่ะ请大家跟老师读ให้เด็กๆทุกคนอ่านตามคุณครูนะคะคำว่าเล็กภาษาจีนเราพูดว่าเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวแปลว่าเล็กนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำมือแบบนี้นะคะทำมือเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วพูดตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะคำว่าเล็กในภาษาจีนค่ะ เราพูดว่าเสี่ยวเสี่ยว แปลว่าเล็กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะคำว่าใหญ่นะคะ ใหญ่ในภาษาจีนค่ะ เราพูดว่าต้าต้าส่วนคำว่าเล็กนะคะ เราพูดว่าเสี่ยวเสี่ยวค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตค่ะรูปภาพนะคะ ในรูปภาพจะมีหนูนะคะ แล้วก็แมวนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าหนูนะคะอยู่ข้างบนบันไดนะคะคำว่าบนนะคะ ในภาษาจีนค่ะ请大家跟老师读นะคะ ให้เด็กๆทุกคนอ่านตามคุณครูนะคะคำว่าบนนะคะ ในภาษาจีนค่ะ เราพูดว่าช่างช่างช่างแปลว่าบนนั่นเองค่ะจ่ายชัวอีเปียนนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำมือตามนะคะ เดี๋ยวเราฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะคำว่าบนนะคะ ให้เด็กๆชี้ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ แล้วพูดว่าช่าง ช่าง ช่าง แปลว่าบนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำตรงกันข้ามนะคะ กับคำว่าบนนะคะ ก็คือคำว่าล่างนั่นเองค่ะคำว่าล่างนะคะ ในภาษาจีนคือคำนี้ค่ะ请大家跟老师读นะคะ ให้เด็กๆทุกคนอ่านตามคุณครูนะคะคำว่าล่างนะคะ ในภาษาจีนเราพูดว่าเสี่ยเสี่ยเสี่ยค่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะคำว่าบนนะคะ หรือว่าข้างบนนะคะ ภาษาจีนพูดว่าช่างช่างส่วนคำตรงข้ามนะคะ คือคำว่าล่างนะคะ พูดว่าเสี่ยเสี่ยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ยังมีบทกลอนนะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ请大家跟老师读นะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ เริ่มที่บรรทัดที่หนึ่งค่ะ อ่านว่า上面有只小老鼠下面有只大猫咪上面老鼠吱吱叫下面猫咪喵喵喵ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายนะคะ ความหมายของบรรทัดที่หนึ่งค่ะช่างเมี่ยนนะคะ ก็คือข้างบนตรงนี้นั่นเองค่ะ有只小老鼠นะคะ แปลว่า มีหนูตัวเล็กนะคะ ต่อไปค่ะเสี่ยเมี่ยนนะคะ ก็คือข้างล่างนะคะโยจือต้าเมามีนะคะ มีแมวตัวใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะช่างเมี่ยนเหลาสู่จื้อจื้อเจียวนะคะ หนูนะคะที่อยู่ข้างบนร้องจี๊ดจี๊ดค่ะ ต่อไปค่ะเสี่ยเมี่ยนเมามีเมียวเมียวเมียวนะคะ ส่วนแมวที่อยู่ข้างล่างร้องเมียวเหมียวนั่นเองค่ะ ค่ะนะคะ วันนี้นะคะคำศัพท์ที่เราเรียนนะคะ เกี่ยวกับคำตรงกันข้ามมีทั้งหมดสี่คำนะคะคำที่หนึ่งนะคะต้าแปลว่าใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สองเสี่ยวแปลว่าเล็กค่ะคำที่สามนะคะช่างแปลว่าบนคำที่สี่ค่ะเสี่ยแปลว่าล่างนั่นเองค่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ อยู่ในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่สิบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ตอนที่หนึ่งค่ะคำสั่งนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ วงกลมนะคะ ล้อมรอบสิ่งของที่มีขนาดใหญ่กว่านั่นเองค่ะ ในแต่ละรูปภาพนะคะ ให้เด็กๆวงกลมสิ่งของที่มีขนาดใหญ่กว่าค่ะ และตอนที่สองนะคะ ให้เด็กๆฝึกคัดค่ะคำว่าต้าและคำว่าเสี่ยวนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการคัดนะคะ ให้เด็กๆคัดให้ถูกต้องตามลำดับขีดที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ หน้าที่สิบเอ็ดตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนะคะสังเกตนะคะ สิ่งนะคะที่เขากำหนดมาให้นะคะ โดยดูที่ลูกศรนะคะ ว่าชี้ไปที่ไหนนะคะ แล้วสิ่งสิ่งนั้นนะคะอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาระบายสีนะคะคำศัพท์นะคะที่ถูกต้องที่ตรงกับรูปภาพนะคะ มีสองคำค่ะ ระหว่างคำว่าช่างกับคำว่าเสี่ยนั่นเองค่ะ แล้วตอนที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆคัดคำศัพท์ทั้งสองคำนี้นะคะ โดยวิธีการคัดอยู่ด้านบนตรงนี้ค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ กลับไปทบทวนนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดทั้งสองหน้าด้วยนะคะ ค่ะแล้วเรานะคะ พบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ใจเจียน